สวัสดีครับเพื่อนๆ โควิดมาครั้งนี้ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นที่ลำบาก สัตว์อย่างช้าง ก็ลำบากเหมือนกัน โดยเฉพาะช้างที่เชียงใหม่ ผมเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้เอง ทราบมาว่าตอนนี้ช้างในเชียงใหม่ โดยเฉพาะช้างที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวเนี่ยกว่า 900 เชือก กำลังประสบกับปัญหาไม่มีอาหารจะทานนะฮะ ขอให้เพื่อนๆช่วยสละเวลาดูคลิปนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะผมได้มีโอกาสพูดคุยกับ น้องเอก สุภมิตรกิจจาพิพัฒน์น้องเอกนี่เขาเป็นเลขาธิการ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ไปฟังน้องเอกพูดถึงปัญหาเรื่องช้าง ไม่มีอาหารเพียงพอที่จะรับประทาน แล้วเรานะฮะเพื่อนๆอย่างท่านและผมเนี่ยจะสามารถช่วยช้างเหล่านี้ได้ยังไง เชิญชมครับ ซึ่งตอนนี้ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เหมือนกับธุรกิจท่องเที่ยวในอีกหลาย ๆ จังหวัด ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
รอบ2นี้
ครับ
นะฮะส่วนช้างในเชียงใหม่เนี่ยน้องเอกบอกกับพี่ฮาร์ดกับน้องบอมว่าได้รับผลกระทบโควิดมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2563
คือ ใช่ครับคือโควิดเนี่ยไม่ใช่จะเดือดร้อนเฉพาะคนสัตว์ก็เดือดร้อนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็คือปางช้างทุกปางช้างเนี่ยอยู่ได้ด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับประมาณ 90% ก็คือต่างชาติทั้งนั้น แต่ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วคือต่างชาติเป็นศูนย์แต่แรกๆก็ปางช้างแต่ละเจ้าก็ยังมีเงินเก่า
อืม อ่า
ช่วยสนับสนุนมาจนตอนหลังก็มีไปกู้นอกระบบมั่งมีอะไรมั่งแต่
โอ้โห
อีกอันหนึ่งที่ น่ากลัว
ครับ
ก็คือเริ่มมี นายทุน หรือต่างชาติเองเข้ามากว้านซื้อช้าง
ครับ อือหือ
ด้วยในราคาที่เมื่อก่อนสมมุติ3 ล้าน
อืม
ตอนนี้ก็หรือพูดกันที่800,000ถึงล้านหนึ่ง
ต่อตัว
ต่อเชือก
ต่อเชือกก็เลยก็ช้างในเชียงใหม่เนี่ยช้างในวงการท่องเที่ยวในเชียงใหม่เนี่ยกี่เชือกครับน้องน้อง
ประมาณ900กว่าเชือกครับ
โอ้โห
วันหนึ่งคือง่ายๆสูตรง่ายๆก็คือ 10% ของน้ำหนักตัว
ช้างตัวหนึ่งหนักสักกี่กิโล
ก็2 ตัน3 ตันก็คือ 2,000 กิโลถึง 3,000 กิโล
ถ้าเขากิน 10% ก็
เฉลี่ย ก็คือวันหนึ่ง300 กิโล2 ถึง 300 กิโล
300 กิโลของอะไรมีผักหญ้า
ก็คือหลักๆก็คือหญ้า
อ๋อ
ครับหลักๆคือ
แต่ผมเห็นช้างเขากินกล้วยกินอ้อยด้วยใช่ไหม
อันนั้นณตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าปางช้างแต่ละท่านไม่ได้มีกำลังพอที่จะไปสนับ
โอ้น่าเศร้าใจครับ
อ๋อไอ้กล้วยอ้อยนี่ถือว่า
ซื้อพวกนี้
extra
เอ็กซ์ต้าครับกล้วยอ้อยง่ายๆกล้วยอ้อยเนี่ยเปรียบเสมือน หญ้าเนี่ยคือเหมือนเรากินข้าว
อ่ะหญ้าเปรียบเสมือนข้าวกับมนุษย์โอเค
ข้าว ของมนุษย์คือเรากินทุกมื้อก็คือข้าวเปล่าอย่างเดียว
อ่า อ่า อ่า
กล้วยอ้อยก็เหมือนกับข้าว
เหมือนกับข้าวไอซี
อาหารเสริมวิตามิน
เออโอ้
เปรียบเทียบนะปัจจุบันนี้บอมกับพี่ฮาร์ดเนี่ยในตลอดมีนาคมเนี่ยเราทานข้าวอย่างเดียวเลยไม่มีโอกาสได้ทานไข่เจียวไม่มี
นะครับ
เออ
โอกาสได้ทานอะไรเลยไม่มีโอกาส
หมูทอด
ก็นั่นนะครับแล้วก็จะ
เลย วิกฤตของช้างแหละครับ
ไม่แล้วช้างแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องกินสมมติช้าง3,000กิโลต้องกิน300กิโลแล้ววันนี้เขากินได้กิน300กิโลไหมหญ้าเนี่ย
ก็พยายามอย่างนั้นอาจจะไม่ถึง
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรออืม
นะครับก็มันเลยเป็นวิกฤตและยิ่งณตอนเนี้ยก็ จะเข้าหน้าแล้งแหละ
อ่าอ่าอ่า
นะครับนักท่องเที่ยวไม่มีโควิดอีกรอบนึง
อ่า
คือผมก็ทราบว่าทุกวันนี้คนเราก็เดือดร้อนพวกเราทุกคนก็เดือดร้อนหมด
ใช่ใช่
นี่ครับผมหรือพี่ทั้งสองท่านก็ทุกคนเราก็เดือดร้อนหรือท่านผู้ฟังผู้ชมทุกคนเดือดร้อนหมดแต่
ใช่ใช่ครับใช่
เรายังพอดิ้นรนได้ แต่ช้างเองเนี่ยเขา
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ตอนนี้ทางน้องเอกเองสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เองอะไรเองเนี่ย
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับเพื่อช่วยเหลือช้างพวกนี้ครับเรามีส่วนมีอะไรที่เราพอช่วยบ้าง
ก็ทำแคมเปญนะครับก็คือ เราทำ โครงการช้างรอดเพราะเราช่วยเราทำแคมเปญคือเราขอรับบริจาคคนละ10 บาท
โถ
นะครับ
แต่ใครจะบริจาคมากกว่านั้นเราก็ไม่ขัดข้องเข้าใจละครับ
ก็ยินดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราใส่เสื้อที่พี่ฮาร์ทใส่เสื้อผมใส่
อืม
อ่านี่
เสื้อก็นะครับก็คือ
อืมอืม
Art for Elephant วันที่9เนี่ยเราจะเปิดทั้งโครงการช้างรอดเพราะเราช่วยแล้วก็เปิดโครงการ Art for Elephant ครับ
ก็คือวันเด็กที่จะถึงเนี่ย
ใช่ครับ
จัดที่ไหนครับ
จัดที่เชียงใหม่ Art Museum ครับแม่ออน
อยู่ แม่ออนนะโอเค
ครับเชียงใหม่เริ่มช่วงประมาณบ่ายนะครับ
ในนั้นมีอะไรบ้างในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง
กิจกรรมครั้งแรกในประเทศไทยดีกว่า
ที่
ที่ช้างจะมาวาดรูปร่วมกับศิลปินระดับประเทศนะครับ
ช้างกับมนุษย์จะมาวาด รูปร่วมกัน
ใช่ครับในเฟรมเดียวกัน
แล้วไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเป็นมนุษย์ระดับศิลปิน
ระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น
แห่งชาติ โทษที
อืม
อาจารย์พรชัยใจมานะครับอาจารย์ประสงค์ลือเมือง
อืม ว้าว
นะครับหรือศิลปินแห่งชาติอาจารย์พิชัย
ว้าวครับครับ
นะครับ ก็เมตตา
ได้ยินชื่ออาจารย์ประสงค์ลือเมืองนี่ถือว่าเป็นศิลปินโอ้โหพี่ฮาร์ทในสมัยที่บอมเรียนศิลปะนี่ทุกคน crazy แกทั้งนั้นแหละ
คือ ครับ
โอ
ครับ
พี่สง้ครับครับ
ครับครับครับ
ให้เรียกพี่สงนี่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะได้ถ้าบอมมีโอกาสได้ไป
ได้สัมผัสแกนะครับครับ
ครับผม
ครับ
ในระหว่างนี้เนี่ยมีอะไรให้พวกเราเนี่ย
นะฮะ
ท่านผู้ชมผมน้องบ
ครับ
อ่า
อมอะไรได้ช่วยบ้างครับน้องเอก
ครับ
ก็ร่วมกันบริจาคได้นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับมีเสื้อ
ลง อ่า
สวยๆที่ อย่างเงี้ยเสื้อเนี้ยโลโก้เนี้ยก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์พรชัยใจมาท่านวาดให้
อ๋อครับครับ
นะครับ
ปีใหม่นี้ผมนำร่องให้ก่อนเลยผมนำร่องให้1,000
เสื้อ ครับ
บาทอย่างน้อยสุดจะได้เป็นการทำบุญนะพี่ฮะเนาะให้พวก
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ครับ
<laughs>
เราครับเอานำร่องก่อนแล้วเชิญเพื่อนๆทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นแฟนของพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ทรวมถึงสินเจริญบราเธอร์สนะครับรวมถึง
ผม
คนไทยทั่วประเทศครับพี่ฮาร์ทครับมั่นใจได้เลยว่าทุกท่านก็คงจะเห็นวิกฤตของช้างไทย
อืม ใช่ใช่
หนึ่งจะถูกต่างชาติกว้านซื้อไปในราคาถูกด้วย
อืม
สองที่อยู่กันก็อดอยากกันหมด
พี่ฮาร์ดกับพี่เบิร์ดเนี่ยอยากจะมาขอ offer service นะมาเปิดฟรีคอนเสิร์ต
โหต้องขอบพระคุณแทน
นะ
ว้
แล้วก็
ทุกท่านเลย
าว
แล้วคนที่มาชมเนี่ย
ครับ
ว้าว
ครับ
ก็ ช่วยกันบริจาค
โอ้เป็นเรื่องที่ดี
นะก็ คือว่าผมกับเบิร์ตไม่คิดค่าตัวนะขอกินไส้อั่วที่สิริปันนาแล้วกัน
ครับ ครับ ยินดีเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ
<laughs> ที่นี่ไส้อั่วอร่อยนะ
ไม่คิดค่าตัวแต่ขือกินไส้อั่วนะฮะ
เม่อเช้ากิน breakfast อาหารเช้าอ่ะ
อ่ะ
ก็มีเบคอนมี continental breakfast ไข่ดาวหมูแฮมเบคอนนะ ไปตายเอาตรงน้ำพริกหนุ่มกับไส้อั่วอร่อยจริงๆอาหารเช้ามันอร่อยจริงๆอ่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ไส้อั่วที่อร่อย ก็ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปปรึกษากับเบิร์ดอีกทีหนึ่งนะฮะเอาละครับณตอนนี้ช่วยกันได้คนละไม้ละมือใครมีสตังค์ช่วยสตังค์ใครมีกำลังสมองช่วยกันคิดใครมีกำลังอย่างอื่นก็ลองช่วยกันลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแนะนำว่าจะช่วยเหลือ พี่ๆน้องๆช้างเหล่านี้จะช่วยกันยังไงในตอนนี้อย่างน้อยก็ตอนนี้ให้เขามีอาหารพอประทังชีวิตไปได้
พอประคับประคองไปก่อนครับ
ประคับประคองใช่น้องเอกขอบคุณมาก
ได้ครับยินดีครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ฮาร์ดกับพี่เบิร์ดเนี่ยได้รับ
ขอบคุณครับ
อุปการะคุณจากน้องเอกทุกครั้งเลยที่มาเชียงใหม่
ยินดีครับ
นะฮะแล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ